สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำรวจพบประชาชนครับผมไพโรจน์ เทศนิยมนะครับพบกับผมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับซึ่งรายการของเราก็จะนำเสนอในรูปแบบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับและท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับถ้าจะติดต่อเข้ามายังรายการของเราก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์อยู่ด้านล่างนี้นะครับและท่านผู้ชมมีภาพคลิปเด็ดๆมันๆหรือภาพถ่ายอะไรที่ต้องการจะร้องเรียนมายังรายการของเรานะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มีการเข้าถึงประชาชนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลงไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับว่าเป็นยังไงครับซึ่งในวันนี้ผมก็ยืนอยู่กับท่านพันตำรวจเอกไพรัตน์ พุกเจริญนะครับท่านผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับและอีกท่านพลตำรวจตรีปริญญากิ่นเกษรนะครับสารวัตรทางหลวงหนึ่งอยุธยานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้มาพร้อมทีมงานครบเครื่องเลยนะครับ
ครับ
เป็นไงครับการลงไปดูแลในชุมชน
คือต้องบอกว่า ชุมชนคุณหญิงส้มจีนเนี่ย มีความพร้อมนะครับความพร้อมก่อนที่จะทำอยู่แล้วแล้วก็เมื่อ มีนโยบายของผู้บัญชามาเนี่ย ตัวหัวหน้าสถานีนะครับท่านพันตำรวจตรีปริญญาเนี่ย พร้อมคณะเนี่ยก็ได้ลงไปบูรณาการเข้าไป ทำงานจนเป็นเนื้อเดียวจนผมคิดว่าเป็นชุมชนต้นแบบอันดับต้นๆของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ทำนโยบายเรื่องนี้ครับ
ถือว่าเป็นโครงการนำร่องเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะพูดคุยถึงปัญหาต่างๆในชุมชน วัดคุณหญิงส้มจีนนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพูดคุยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
เชิญ ครับเดี๋ยวเชิญ
ครับ ครับก่อนที่เราจะลงไปดูการทำงานของเจ้าที่ใน ชุมชนวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับซึ่งเป็นโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับเดี๋ยวเราก็มันจะมาพูดคุยกับท่านผู้กำกับเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนที่สถานีนะครับและก็การมอบหมายนโยบายต่างๆให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยลงไปดูแลการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ประชาชนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับท่านผู้กำกับครับเมื่อกี้ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องการที่ ไปทำโครงการนะครับที่ชุมชนวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมพร้อมด้วยทีมงานเนี่ยจะลงไปดูถึงการปฏิบัติงานตรงนั้นแต่อยากทราบว่าการดูแลทุกสุขของประชาชนหรือการให้การบริการของประชาชนที่สถานีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
นะครับคือในส่วนของตำรวจทางหลวงเองเนี่ย
ครับ
ภารกิจหลักของเราคืออยู่บนถนนทางหลวง นะครับ สถานีอยุธยาก็เป็นสถานีที่อยู่ในเขตชุมชน เป็นปริมณฑลต่อจากกรุงเทพนะครับก็นอกจาก
ครับ
การบริการบนสถานีแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือการบริการประชาชนผู้ใช้ทางนะครับความสะดวกความปลอดภัยซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในการที่ มาตรการต่างๆที่เราลงไปหรือว่าเราจะบริการเนี่ย ให้ประชาชนสามารถ เดินทาง จากที่ทำงานไปบ้านจากบ้านกลับที่ทำงานไปกับครอบครัวหรือจะไป ปฏิบัติภารกิจอะไรก็แล้วแต่ให้เขาเดินทางด้วยความปลอดภัย
ครับ
เดินทางด้วยความสะดวกนะครับก็มีเจ้าที่ตำรวจทางหลวงของเราเนี่ยคอยบริการอยู่บนท้องถนนนะครับ ในจุดต่างๆมีความเดือดร้อนมี เรื่องราว ต่างๆบนถนนทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานจราจรก็ตามหรือเรื่องรถเสียเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างที่อยู่บนถนน บอกตำรวจทางหลวงครับเราพร้อมที่จะบริการแล้วก็ ให้ท่านได้เดินทางด้วยความสะดวกปลอดภัยนะครับในส่วน การบริการบนสถานีเนี่ย เนื่องจาก ในการ ผู้ที่มาติดต่อ การบริการบนสถานีส่วนใหญ่ในหน้างานของตำรวจทางหลวงเนี่ยก็จะเป็นการ ขอความช่วยเหลือเรื่อง การนำขบวนนะครับหรือมาติดต่อเพื่อ ขออนุญาต เรื่องต่างๆเกี่ยวกับการจราจรนะครับหรือมาติดต่อการชำระค่าปรับซึ่ง ในส่วนของสถานีตำรวจทางหลวงพระอินทร์เนี่ยหรือสถานีตำรวจทางหลวง1กองบังคับการตำรวจกองกำกับการตำรวจทางหลวงนะครับสถานีอยุธยา ก็มีบริการ หลากหลายไม่ใช่หลากหลายคือ ท่านขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะ ติดต่อธุระมีเจ้าที่คอยให้บริการ ด้วยความรวดเร็วนะครับ
แต่นี้การบริการประชาชนเนี่ยก็อยู่บนท้องถนนจะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับประชาชนส่วนใหญ่ก็เกลียดตำรวจทางหลวง เพราะว่าตำรวจทางหลวงชอบตั้งด่าน
<laughs> ครับ ครับ
ตรงนี้เรามีวิธีการแก้ไขแล้วก็วิธีการพูดคุยกับประชาชนยังไงบ้าง
ครับคือ ตั้งแต่ ท่านผู้จัดการลงมาเลยนะครับก็ได้เน้นย้ำนะครับ เรื่องการบริการเป็นสำคัญนะครับท่านผู้จัดการรวมทั้งผู้บัญชาเนี่ยพูดอยู่เสมอว่า สิ่งสำคัญของตำรวจคือจิตวิญญาณนะครับจิตวิญญาณในการบริการประชาชน
ครับ
ไม่ว่าเราจะทำหน้าที่อะไรนะครับคือเราจะไปช่วยรถที่เกิดอุบัติเหตุ เราไปช่วยรถที่เสียอยู่ในถนน การจราจรติดขัด ทุกคนเนี่ยให้เอาใจไปทำ ครับ
ครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องของการบริการในด้านของการป้องกันแล้วก็ปราบปรามจุดตรงนี้ที่อยู่นี่ก็คือประตูน้ำพระอินทร์นะครับหรือก็เป็นเขตติดต่อระหว่างที่จะเข้ากรุงเทพมหานครแล้วก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะตรงนี้เรามีการสกัดกั้นเกี่ยวกับ
ครับ
ยาเสพติดหรือว่าเกี่ยวกับขนของผิดกฎหมายอะไรบ้างครับ
ครับ เป็นเรื่องที่ เราทำมาตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะของสถานีตำรวจทางหลวงพระอินทร์เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับในเรื่อง การป้องกันนะครับการป้องกันอาชญากรรมรวมถึงการจับกุมนะครับการ นอกจากยุทธวิธีในการ ตรวจนะครับเรามีรถตรวจเรามีการตั้งด่าน
ครับ
เราบูรณาการกับข้อมูลทั้งในชุมชนทั้ง สายของเรา
ครับ
ทั้งข้อมูลจากพื้นที่ ทุกอย่าง คือวิธีปฏิบัติวิธีทำงานวิธีประสานงานของสารวัตรปริญญาเนี่ย ค่อนข้างจะเป็นไปในเชิงรุกนะครับเราเดินเข้าไปหาปัญหาเราสืบสวนเราติดตามเราเฝ้าจุดเหมือนกับตำรวจ ท้องที่ ซึ่งจริงๆแล้วหน้างานของเราคือการป้องกันการบริการอยู่บนถนนแต่ตอนนี้เราทำงานเชิงรุกมากขึ้น เราเข้าไปหาข้อมูลเราไปสืบสวนหาข่าวเราเฝ้าติดตาม เราสามารถที่จะ ติดตาม กลุ่มคนร้ายเป้าหมายที่ขนยาเสพติด
ครับ
จากต่างพื้นที่ เรามีสายว่าเขาจะเข้าพื้นที่เรา เราวางกำลังไปตั้งแต่ต้นทาง ก็ประกบมาเรื่อยๆสืบสวนหาข่าวจนเขาเข้าพื้นที่เราก็พอเข้าพื้นที่เราก็มีการวางกำลังปิดล้อมจับกลุ่ม หลายคดีที่ผ่านมาในช่วงปลายปีที่แล้วต้นปีก็ค่อนข้างจะเยอะล่าสุดของทางหลวงพระอินทร์ก็จับ 300,000 เมตรร่วมกับปส
300,000 เมตร
ครับร่วมกับปส
ก็เยอะนะ 300,000 เมตร
เยอะเยอะเยอะครับ
ก็สกัดกั้นก่อนที่จะเข้าไปในเมืองหลวง
ครับ
นะครับพอเข้าไปนี่ตรงนั้นก็ไม่รู้จะไปแพร่หลายจุดไหนบ้างนะครับ
โอ้โห ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับแล้วก็ อยากจะให้ทางสารวัตรหรือว่าท่านผู้กำกับเนี่ยช่วยบอกประชาชนสักนิดนึงว่าการที่เราจะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ย เรามีเส้นทางไหนบ้างที่เราสามารถหลีกเลี่ยงการจราจรเดี๋ยวสักครู่พบกันครับ ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงที่2นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ได้พูดคุยกับท่านผู้กำกับและก็ท่านสารวัตรเกี่ยวกับมาตรการในการดูแลประชาชนนะครับแล้วก็มาตรการในการป้องกันนะครับนอกจากนั้นก็ยังพูดถึงเกี่ยวกับว่าใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับทางผู้กำกับหรือว่าทางสารวัตรเนี่ยมีโครงการอะไรดีๆในการบริการประชาชนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็จะมาแนะนำนะครับให้ประชาชนได้รับทราบเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับไม่ให้การจราจรติดขัดหรือว่าหลีกเลี่ยงเส้นทางไปทางไหนครับที่จะเดินทางด้วยสะดวกนะครับ ท่านผู้กำกับก็มีแผนที่นะครับที่จะแนะนำประชาชนนั้นเรียนเชิญผู้กำกับครับ
ครับ
มีเส้นทางไหนบ้างอย่างไงออกมาจากกรุงเทพแล้วต้องไปยังไงครับ
ครับ ครับในส่วน ที่ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์นะครับจริงๆอยากจะฝากเรื่องแรกก่อนคือก่อนเดินทางนะครับก่อนเดินทาง ท่านต้องเตรียมความพร้อม
ครับ
นะครับการเดินทางในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะปีใหม่ก็ดีนะครับสงกรานต์ก็ดี ประชาชนที่ร่วมทางไปกับเราเนี่ยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากมาตรการรถคันแรกเนี่ยทำให้ปริมาณรถเพิ่มเข้ามาในระบบเนี่ย มาก มาก 20-30%
ก็ไม่มากประมาณล้านคัน
นะครับ <laughs> นะครับคือจาก ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเรา เก็บสถิติแล้วก็ประเมินระยะเวลาในการ จัดการจราจรเนี่ยเพิ่มกว่า 30% จากที่เราเคยเลิกหรือว่าส่งผู้เดินทางพ้นเขตของกองหนึ่งก็คือพ้นเขตสระบุรีเนี่ยช่วงตี
ครับ
3 ตี 4ปีที่ผ่านมาปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยถึงเช้า
ถึงเช้า
นะครับถึงเช้าแล้วก็ต่อเนื่องไปอีกวันหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น
แต่ปีนี้ก็ต้องเยอะเลยครับเพราะว่ารถออกมาเพียบเลย
ใช่ครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยรถเพิ่มขึ้นมากแล้วโดยปกติแล้วจากสถิติทุกปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมากกว่าเทศกาลปีใหม่
ครับ
คนจะเดินทางมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าประเมิน การเตรียมความพร้อมณขณะนี้นะครับคือท่านผู้ใช้ทางหรือประชาชนที่จะต้องเดินทางนะครับ
ครับ
ต้องวางแผนในการเดินทางให้ดีพอสมควร
ถ้าเกิดผมอยากจะโทรหาตำรวจทางหลวงเลยต้องยังไงครับ
ครับ สำหรับของตำรวจทางหลวง นอกจาก เรามี คู่สายที่จะรองรับในช่วงเทศกาล
ครับ
เราจะเพิ่มปริมาณมากนะครับแล้วก็เบอร์ที่ติดต่อกับเราได้ก็คือ 1193 นอกจาก 1193 เราก็จะมี ข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันของ ตำรวจทางหลวงครับ
ครับ
ไฮเวย์
ที่เข้าไปในมือถือสามารถตรวจสอบดูได้
ครับผม ครับผม
นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับผม ครับ
ครับนอกจาก1193แล้วแต่ว่า1193นี่ก็มีการปรับปรุงแล้วนะครับแล้วก็มีการเพิ่มผู้สายขึ้นมาอีก
ครับ ครับ
ให้มากกับ เท่ากับผู้ที่จะมาใช้บริการโทรมาสอบถามเส้นทาง
ครับ
แต่นี่เดี๋ยวผู้กำกับเนี่ยก็จะมีเส้นทางในการชี้บอกนะครับว่าประชาชนควรหลีกเลี่ยงเส้นทางไหนบ้างไม่หลีกเลี่ยงเส้นทางไหนบ้างนะครับ
ครับก็ ขออนุญาต เรียนอย่างนี้นะครับ ทุกปีนะครับเส้นทางสายพหลโยธินนะครับก็คือจากกรุงเทพตรงเข้าสระบุรีเนี่ยคือเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ จะเป็นเส้นที่วิกฤตอยู่เป็นประจำทุกปีรวมถึงเส้นที่ออกไปทางสายเอเชียช่วงต้น
เส้นสีแดงนี่คือมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับลง
กรุงเทพอยู่ตรงไหนครับ
กรุงเทพอยู่ทางนี้นะครับ
ครับ นั่นก็มาจากดินแดงมาใช่ครับ
ใช่ ครับ
ถ้าเป็นสีแดงนี่จะอยู่ที่เป็นช่วงวิกฤตในช่วงของตรงไหนบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ลงต่างระดับ ช่วงลงต่างระดับ
ครับ
โทเว
ครับ
นะครับตรงกองกระสาบเรื่อยมาจนถึง ก่อนถึงวังน้อยก็ประมาณประตูน้ำพระอินทร์เลยประตูน้ำพระอินทร์ไปฮะ
ครับ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้นทางแล้วก็ ช่วงเวลาที่คนออกมาใช้ทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพีเรียดที่ ใกล้เคียงกันนะครับตั้งแต่ 4:30 น. ถึง 3 ทุ่มนะครับช่วงเวลาที่มักจะเดินทางพร้อมๆกัน
อืมครับ แล้วช่วงเช้าอะครับ
ช่วงเช้าก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งครับคือ ในช่วงเทศกาลเนี่ย ช่วงบ่ายถึงหัวค่ำสำหรับต้นทางนะครับ
ครับ
สำหรับต้นทาง ช่วงบ่ายถึงหัวค่ำวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นช่วงเช้าถึงบ่ายๆนะครับก็
ครับ
จากปีที่ผ่านมาขยายไปถึง3วัน นะครับใช้เวลาในการเดินทาง3วัน
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ3 วันเนี่ย
3วันเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมา ผมจำวันที่แน่นอนไม่ได้
ก่อนหน้า3วัน
คือวันหยุด สมมติว่าวันนี้วันหยุดวันแรกนะฮะคนจะเดินทางก่อนล่วงหน้า1วัน
ครับ
อันนั้นจะเป็นวันวิกฤตวันแรกเลยนะฮะ
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสายอีสาน
ครับ
ก็จะเริ่มเดินทางกันตั้งแต่ 6 โมงเย็นทุ่มไปจนถึงตี 3 ตี 4 นะครับ
ครับ
กว่าจะไปหมดที่สระบุรีนครราชสีมาก็เป็นช่วงเที่ยงของอีกวันหนึ่ง ส่วนรถที่จะไปสายเหนือก็มักจะพักผ่อนก่อน1คืน แล้วถึงจะเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะมาติดอีกวันหนึ่งคือวันที่2ของการเดินทาง
ถ้าพูดเท่าที่สามารถพูดนี่ก็ถือว่าการเดินทางนี่วิบากเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
<laughs> วิบากกรรม
ก็จริงๆแบ่งเป็นคนละเส้นอย่างที่ท่านสารวัตรพูดนะฮะก็คือ
ครับ
คนที่จะเดินทางก่อน ก็คือสายอีสาน วันรุ่งขึ้นก็จะเป็นสายเหนือ
ครับ
แล้วก็จะพันกันอยู่อย่างเงี้ยถ้าด้วยปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มสายอีสานที่ยังไปไม่หมดก็มันจะมาชนกับสายเหนือก็คับคั่งกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้ทางผู้กำกับ ผมเห็นแล้วเส้นสีแดงคือวิกฤตของการจราจรการที่เราเดินทางออกจากกรุงเทพเพื่อมุ่งหน้าสู่ อีสานแล้วก็ทางภาคเหนือ ผู้กำกับมีแนะนำเส้นทางในการหลีกเลี่ยงไหมครับ
ครับสำหรับ สายเหนือสายอีสานนะครับ จริงๆมีเยอะมากนะครับถ้าเราจำช่วงวิกฤต ช่วงอุทกภัยใช่
น้ำท่วม ใช่ครับ
ตอนนั้นน่ะ ประชาชนผู้ใช้ทางเนี่ยเรียนรู้ถนนมากขึ้นเพราะฉะนั้น
เส้นทาง
เส้นทางมากขึ้นครับสามารถที่จะ อ้อมโดยไม่หลงนะครับส่วนหนึ่งก็ เหมือนกันนะครับในการเดินทางช่วงเทศกาลเราก็จะมีตำรวจทางหลวง
ครับ
นะครับคอย อยู่เป็นเพื่อนท่านบนทางนะครับก็เส้นทางออกจากกรุงเทพเนี่ย เส้นตรงเลยก็คืออย่างที่เราใช้กันซึ่งจะมาเจอปัญหาวิกฤตคือเส้นสีแดงนะครับคือพหลโยธินนะครับไม่ว่าจะไปสายเหนือหรือจะต่อไปสายอีสานก็ตามผ่านสระบุรี
ผู้กำกับช่วยบอกนิดนึงครับเส้นสีแดงนั้นมันมีช่วงไหนบ้างที่วิกฤต
ครับก็ตั้งแต่ลงโทเวมานะครับโทเวเรื่อยมาจนถึงที่เราอยู่เนี่ย
ครับ ครับก็คือตรงนี้ก็คือประตูน้ำ
คือ ครับ ไป ครับไปถึงประตูน้ำพระอินทร์เลยไปถึงช่วงวังน้อย
พระอินทร์ ถึงวังน้อยครับจะเป็นช่วงวิกฤตการจราจรคับคั่งมาก
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทาง ผู้กำกับเองก็ได้ทำแผ่นและแผ่นพับนะครับก็ แจกจ่ายด้วยใช่ไหมครับนั่นก็คือพกไว้ไม่หลง รถเสียถามทางทั่วประเทศนะครับซึ่งก็ได้แจกจ่ายให้กับประชาชนตอนนี้เริ่มแจกจ่ายหรือยังครับ
ตอนนี้
หรือยังหรือว่าไว้แจกจ่ายตอน
ก็
คือตอนนี้ทำชุดใหม่ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
ทำชุดใหม่ขึ้นมาอีก
นะครับท่านสารวัตรทำมาอีก 10,000 ชุดนะครับก็แจก
ครับ ครับ
ทุกหน่วยบริการทุกจุดที่ประชาชนต้องใช้ทางนะครับก็
ในนี้ก็จะมีแผนที่ในการเดินทางนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
แล้วก็ มีสายด่วน1193ที่ท่านผู้กำกับว่าไว้เมื่อสักครู่นี้ครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดแจ้งได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ คือเรียนคุณไพโรจน์อย่างนี้นะครับ
ครับ
คือแผ่นนี้มันเป็นของเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยท่านผู้บังคับการท่านก็ได้สั่งให้เราพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ มีการปรับปรุงใหม่
มีการปรับปรุงใหม่โดยใช้ wording
ครับ
ที่เกี่ยวกับช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะนะครับตอนนี้ท่านผู้การสั่งพิมพ์แล้ว
ครับ
10,000 แผ่น
ครับ
ซึ่งคิดว่าภายในวันสองวันนี้ท่านก็คงจะแจกมาให้พวกเราไปแจกประชาชนกันนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับเมื่อใกล้ถึงวันสงกรานต์แล้วท่านผู้ชมก็สามารถศึกษาเส้นทางในการที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับหรือถ้าหากท่านไม่ทราบอยากได้คำปรึกษา <coughs> ก็สามารถโทรมาได้ที่ 1193 นะครับตำรวจทางหลวงยินดีที่จะให้คำปรึกษาและก็แนะนำเส้นทางครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกันนะครับว่าการบริการประชาชนในที่สถานีเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวสักครู่พบกันครับ